เคล็ดวิชา
ยันต์พุทธแคล้วคลาดมหาอุด ถอดยันต์จากคัมภีร์ใบลาน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จารย์ขอนำเสนอ ยันต์พุทธแคล้วคลาดมหาอุด ซึ่งเป็นยันต์ที่จารย์ถอดความมาจากคัมภีร์ใบลาน คัมภีร์ใบลานนี้ท่านได้บันทึกไว้เป็นอักษรขอม พร้อมทั้งได้บอกวิธีการในการลงยันต์ ก็คือ ท่านให้ลงยันต์นี้โดยการไปลงยันต์ที่น้ำ ดำลงไปในน้ำและเขียนยันต์พร้อมกับม้วนตะกรุดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะลงดำน้ำลงไปเขียนยันต์นี้ ท่านให้เตรียมดอกไม้ธูปเทียน วางไว้บนหลัก ปักเป็นเสา แล้วเราก็ดำลงไปใต้พื้นน้ำ ก่อนที่เราจะลงไปเขียนยันต์นี้ที่ใต้น้ำนั้น จะต้องมีการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งกล่าวพระคาถานี้สามจบ ก่อนที่จะลงดำน้ำคือ พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด พุทธังอัด ธัมมังอัด สังฆังอัด พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด เมื่อกล่าวคาถานี้จำนวนสามจบแล้ว ให้ลงไปเขียนยันต์ที่ใต้น้ำ มีวิธีการลงยันต์บนตะกรุดดังนี้
พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด พุทธังอัด ธัมมังอัด สังฆังอัด พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด
เมื่อลงยันต์เป็นที่เรียบร้อยตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ให้นำตะกรุดที่ลงยันต์นั้นมาปลุกเสกอีกเป็นจำนวน 108 จบ ท้ายที่สุดนี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa